สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นมะกรูดนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางไปแล้วนะคะ เพิ่มดินเนาะ ที่เราใส่ดินปลูกมะนาวนะคะ ตอนนี้ดูนะ ยอดที่มันแตกใหม่นะคะ สามยอด แตกใหม่ๆเลย ไล่ลงมาเลยนะคะ นี่ นี่อีกยอดหนึ่ง นี่อีกยอดหนึ่ง ไล่ลงมาเรื่อยๆเลย นี่อีกยอดหนึ่งนะคะ นี่อีกยอดหนึ่ง และมีกิ่งกระโดงขึ้นมาอีกค่ะ ตรงนี้ นี่ อันนี้ก็คือยอด อันนี้ก็เพิ่งแตกนะคะเนี่ย แตกก่อนเพื่อนเลย แล้วก็ดูที่ปลายยอดค่ะ นี่แตกออกหนึ่ง อันนี้แตกสองเลย อันนี้หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้แตกสอง แตกเกือบจะทุกกิ่งเลยนะคะ นี่ก็แตก นี่ก็แตกนะคะ นี่ออกตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ก็สองนะคะ ตรงนู้นด้วยนะคะ แตกออกสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้โดน โดนใบล้างไว้นะคะ ยอดก็จะไม่ค่อยสวย เดี๋ยวเราจะเด็ดใบ ใบนี้ออก เพื่อไม่ให้มันล้างนะ นี่ โดน นี่ เราต้องมาเด็ด เด็ดใบ เด็ดใบแก่ออกนะคะ ให้ใบอ่อนขึ้น สวยมาก แตกดีมากเลยค่ะ ช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ หรือฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะคะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้อากาศก็จะอยู่ประมาณสักตอนเช้าก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศานะคะ พอตอนกลางคืนนี้ก็จะตกลงมาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบสี่ องศานะคะ ก็เริ่มหนาวพอสมควรนะคะ ตอนนี้มะกรูดของเราก็ต้นถือว่าโตขึ้นมากนะคะ ส่วนข้างล่างแอดมินตัดออกนะคะ เพื่อที่จะเวลายกเข้าบ้านจะได้ไม่เกะกะนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาเยอะเกินไปนะ อันนี้ที่เห็นหักหักใบเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยพายุไต้ฝุ่นเข้านะคะ ลมแรงมากพัดใบมะกรูดที่กำลังอ่อนๆเนี่ยขาดปลิวไปกับลมเลยค่ะ ต้นมะกรูดของเราก็ถือว่าโตพอสมควรนะคะ แล้วก็ยังตามรอยที่แอดมินตัดกิ่งเข้าไปนะ ก็มีแต่กิ่งใหม่ขึ้นมานะคะ ก็มีนี่ก็แตกขึ้นมาใหม่นะ เดี๋ยวแอดมินก็จะยกเข้าบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้เขาได้อยู่ในที่ที่อุ่นหน่อย เขาจะได้แบบโตต่อเนื่องนะคะ ถ้าเกิดว่าทิ้งเขาไว้นอกบ้านเนี่ย เขาก็จะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ เขาก็จะเริ่มเติบมีการแตกใบใหม่มาอีกครั้งก็คือหน้าร้อนเนาะ แต่ถ้าเรายกเขาเข้าบ้านเนี่ย เขาก็จะเจริญเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ ต้นเขาก็จะโตไวนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตนะคะ ต้นมะกรูด ที่เราเปลี่ยนกระถางให้เขาไปนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกครั้งตอนถึงฤดูร้อนปีหน้านะคะ ว่าต้นเขาจะโตขนาดไหนสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ